มาลาซามิด
ไหนกูไม่เห็นใครเลย
แล้วมึงต้องการหัวหน้าแล้วแคมป์มึงก็หายแล้วจานมึงปักใหม่เดี๋ยวนี้เลย
อืม กำลังก็
ว่าไงพวกท่านมาทำอะไรในดินแดนข้า
แคมป์ ฝั่งมาลามาสาลามิด
โอ้โว้โว้
น่ะจานมึงเปิดแผนที่มามึงเห็นซ้ายบนมันจะเขียนว่า
มาหาแร่เวทมนต์ครับผมแต่ตอนนี้ได้แล้วก็น่าจะกำลัง
ไม่นี่ ใช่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 ด้านบนมันจะเขียนว่าแคมป์ของ
จะกลับนี่แหละครับผมใช่
โอ้ท่านใช้แร่ลาปิสที่นี่ได้ ทุกเมื่อเลยนะ
ชื่ออะไรวะลืมว่ะ
โอ้ ชื่อแร่นั้นชื่อว่าลาปิสเหรอครับ
แต่ที่แน่มันบอกชื่อเล่น
ครับ
โอ
มาว่ามัน
ท่านสามารถใช้
้
ชื่อไทยกับชื่อลีอ่ะ
งานพวกมันได้ อนุญาตให้เข้ามาเก็บได้
เออจานแล้วกำแพงแล้วก็มีรูแล้วเด้อมันเจาะเข้ามา
ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
แน่นอนครับขอให้โชคดีนะครับ
มันมีรูตั้งนานแล้วแคน
ครับ
กูก็ไปซ่อมทุกอันอ่ะ
ฮะ
ไม่เห็นจะสนิทโอ้ยเจ็บตูด
อันไหนมีรูกูซ่อมทุกทีอะ
มันก็ต้องปล้นไปเรื่อยๆอ่ะ
แคน
ว่า
มันอยู่ไหน
มึงมาดูตรงไผ่ดิ
มึงเอาจริงอ่ะ
มาดูมันดิ
อะไรมันอยู่ไหนวะ
ไม่
ไหน
มาดูมาดู
กูฟังมันไม่รู้เรื่อง
กูจะไปกลับไปเอาดินเพิ่ม
อ๋อมันอยู่ตรงนี้เหรอ
เออ
โอ้ย เยอะมากจาน
การมันดิ
ข้าคือนินจา
เพิ่มจัดการมันดิ
And you don't seem to understand
ไปคุย
มองขึ้นมาข้างบน
ว่าไงพวกท่านต้องการอะไร
ข้าคือ
พอดีข้า
เฮ้ย
นินจา
ท่านชื่ออะไรนะ
มึงทำได้ไงอ่ะ
อ่า
เฮ้ย
กูชื่อว่าอะไรวะลืมโล
เฮ้อ
เรียกข้าว่าโจก็ได้
แปะ
กูขอปิดหูฟังในอันนี้ก่อน
โจ โอเคข้าชื่อบาวนะ เป็นกษัตริย์ของวินเทอร์เกตนะ
อือฮึ ท่านต้องการอะไร
พอดีข้าจะ
กับดินแดนของข้า
พอดีข้าอยากจะรวบรวมแดนเหนือนะท่าน เข้าใจหรือเปล่า
แล้วท่านจะรวบรวมไปเพื่ออะไรกัน
โอ้ก็เวลามีสงครามมีอะไรแดนเหนือเราจะช่วยกันนะ
รวบรวมที่หมายถึงรวมรัฐทุกรัฐเข้ามาด้วยกันนั่นเหรอ
ใช่เป็นเมืองย่อยนะท่าน คือเป็น เขาจะพูดว่ายังไงดีเนะเป็นอารมณ์แบบ เป็นเมืองนี้เมืองนี้เมืองนี้อ่ะแต่ว่าขึ้นตรงให้กับกษัตริย์อ่ะ
แล้ว
โดยมารับใช้โดยที่เอ๊ะมารับใช้โดยการที่กษัตริย์เรียกเท่านั้นน่ะ ส่วนเมืองของท่านท่านก็ปกครองไปอ่ะ
แล้วใครคือกษัตริย์ที่ปกครองทุกระบบ
ข้าเองเนี่ย
แล้วข้าจะได้ประโยชน์ใดจากเหตุการณ์นี้
แล้วท่านต้องการอะไรล่ะ
ข้าไม่ได้ต้องการอะไรหรอกข้าก็แค่อยากมีชีวิตที่สงบสุข
นั่นแหละคือสิ่งที่ท่านจะได้
เอาเป็นว่า หากท่านสร้างสถานทูตเสร็จแล้วก็เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรมาข้าจะตัดสินใจอีกที
นี่เป็นเพียงข้อเสนอนะ การคุยเจรจากันยังไม่เริ่มนะ เพียงแค่ว่าท่านสนใจหรือเปล่านะ
แน่นอนว่า ข้าพอให้ความสนใจได้บ้างแน่นอนว่าข้าอาจจะช่วยก็ได้ แต่ขอเก็บไปคิดก่อน
ได้นะ คือข้าก็จะแต่งตั้งให้ท่านเป็นหลอร์ดแห่งเกาะนี้นะ โดยปกครองแถวนี้ ปกครองก็เกาะของท่านนั่นแหละท่านน่านน้ำ และมีอะไรก็ส่งคนไปบอกข่าว แค่นั้นเองเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการอะไรเยอะแยะมากมาย
แล้วจำนวนของคนในอาณาจักรท่านมีกี่คน
ตอนนี้ประมาณ12
แล้วคนที่มีความสามารถของนักรบบ้างล่ะ
ก็เกือบทั้งหมดนะท่าน
แล้วการเงินณเวลานี้ล่ะ
การเงินตอนนี้คือคล่องตัวนะท่าน หาเงินได้ตลอดนะ
ท่านทำธุรกิจไหน เป็นหลัก
มีทั้งธุรกิจเหล้ามีทั้งธุรกิจยา ธุรกิจเบอร์รี่ ข้ามีหมดนะ
โอ้ ถือนับว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจ แต่ขอเก็บไปคิดอีกที
แล้วเจ้าจะแจ้งข้าวันไหน
แถมสูตรทำเหล้าไว้ให้ข้าด้วยก็ดี มันสามารถมัดใจข้าได้นะ
พอดีข้าไม่ได้พกติดตัวมานะ
ไม่เป็นไร วันที่พวกท่านจะรวบรวมคนมาก็มาคุยกับข้าได้ ก็นำมาให้ข้าก็ได้
คือ เอาเป็นว่าถ้าท่านสนใจท่านมาที่เมืองข้าดีกว่า
ได้แน่นอน
การต้อนรับอย่างดีนะ
แต่ข้าขอให้ท่านสร้างสถานทูตไว้รอ ที่ที่โอ่งโถงแล้วก็เงียบ ให้พวกเราคุยกันได้นะ
ได้เลยถ้าอย่างนั้น
รับทราบแล้ว
งั้นเอาเป็นว่าข้าขอตัวก่อนแล้วกันนะ
ขอให้โชคดี
ท่านเป็นผู้นำที่นี่ใช่หรือไม่
แน่นอน
โอเคนะข้าชื่อบาวนะ
รับทราบชื่อของข้าข้าจะจำเอาไว้แน่นอน
บอกไว้ส่วนนี้โอซ่าของข้านะ โอเคนะโอ้งั้นข้าไม่รบกวนเวลาท่านดีกว่าเอาไว้เจอกัน
ไว้เจอกัน
ผมมี6 คน
เฮ้ย เฮีย
เหี้ยอะไรปื้ม
มันจะเล่นกูแล้ว มันจะเล่นกูแล้ว มันอยากเป็นอาณาจักรอังกฤษไอ้เฮีย
ทำไม
เหล็กไม่เกิดแต่เพชรเกิดอะแคนคิดว่าไงวะ
ก็ขุดแต่เพชรมาเพื่อนเราข้ามเหล็ก
ตอนนี้กูมีเพชรอยู่19เม็ด ไม่เราข้ามเหล็กไม่ได้เหล็กมันใช้คาบของแบบพวกบางชนิดอะมึงเข้าใจปะ อย่างเช่น
อ่า
หวัดดี มีใครอยู่ที่นี่ไหม
อะไร
อ๋อ คือข้าอยากจะถามว่า วินเทอร์เกต ราชาแห่งวินเทอร์เกตได้มาคุยกับท่านหรือเปล่า
ราชา
พบคนที่
งั้นเหรอ
ทำทรงเหมือนราชาบ้างไหม
ทำทรงเหมือนราชาเหรอ คิดว่าไม่นะ ทำไมเหรอ
พอดีว่ามันเป็นเหตุทางการเมืองนิดหน่อย
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอเล่าให้ฉันฟังได้หรือเปล่า
วินเทอร์เกตเขาอยากจะรวมดินแดนทางฝ่ายเหนือทั้งหมดออกมา เราเป็นเพียงไม่กี่ดินแดนนี้ พวกเขาน่าจะต้องมาหาเราทุกคนนะเพื่อรวบรวมดินแดน
เอ๊ะ
เขาอยากจะแต่งตั้งให้เราเป็นลอร์ดและปกครองเมืองของเราเอง
แล้ว
ข้าที่เป็นพันธมิตรกับท่านมาก่อนเลยอยากจะมาเตือนพวกท่านไว้
อ๋อ แบบนั้นก็น่าจะแย่น่าดูเลยนะ อืม
เลว เลวร้ายที่สุดอาจจะเกิดเป็นสงครามก็ได้ ว่าแต่คนในเมืองของท่านหายไปไหนหมด
อ่ะออกไป ข้างนอกผจญภัย กับอีเจ้าตัวหนึ่งก็ <coughs> นั่ง ตกปลาอยู่เอ้ยหรือเปล่าไม่นี่อยู่ในบ้านนี่ ก็รู้สึกอย่างนั้นนะ
ตอนนี้พวกท่านมีชุดเกราะกับดาบหรือยัง อาวุธที่ใช้ โชว์แสงอานุภาพของพวกท่านได้
ข้าก็มีก็แค่ เท่านี้แหละ
ดีมาก หากพวกเขามาท่านรีบใส่เกราะแล้วไปคุยกับพวกเขาโดยทันที ห้ามให้เขารู้ว่า พวกท่านไม่มีสิ่งของใดๆจะป้องกันบ้านของตัวเองเด็ดขาดนะ
เอองั้นแป๊บนึงนะ เฮ้ย หายไปไหนของหมอนั่นแล้วนะ เฮ้ย
ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เขาไม่ได้เตือนแฮะ
งั้นถ้าคนอื่นกลับมาแล้วพวกท่านช่วย เอ๊ะท่านช่วยเตือนพวกเขาด้วยแล้วกัน ขอให้โชคดี
เตือนว่า มีคนกำลังจะมาบุกรุกนี้เหรอ
เตือนว่า ราชาแห่งวินเทอร์เกตกำลังจะมา โปรดเจรจาอย่างใจเย็น
ใช่ อืม
ต้องการแค่นั้นแหละ
เข้าใจแล้วล่ะ
ขอให้เทพธิดาคุ้มครองพวกท่าน
ก็เหมือนกันนะ
ตัววันเดอร์ไลท์เลย
แคน อาซูรูเลน
ปื้ม
คุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง เหมือนจะยังไม่มีใครมาหานะ
ใช่เหรอ
อืม
ชวน
กูเห็นมันขับมาจากฝั่งนั้นนะเว้ย
ชวนแล้ว
เพิ่ม
เรียบร้อยโดนอาณาจักรอาซูรูเลน
เป็นมัน อย่าให้มันมีปัญหาคับแค้นเคืองใจกัน
ไปไหมล่ะแคน
รอมึงกลับมาก่อน แต่กูอยู่ได้ไม่ถึงเที่ยงคืนนะวันเนี้ย
เพราะว่ากูตั้ง โซ่ไว้แล้ว
มึงจะได้บอกพวกมันด้วยว่ามึงตั้งโซ่ไว้ทำไม
อืม
ก็ พรุ่งนี้
อ่า
ในแมปแล้วมันเหมือนเป็นภูเขาใช่ไหม
โลนอ่ะ พรุ่งนี้โลนกูมีไห่อ่ะ
เออ สุดยอดเลยอ่ะ
กูฟ้องแอดมินด้วย
เนโตพาย
<laughs>
กำแพงแปด
บอกแอดมิน
<laughs>
นี่ข้างหน้าเราจะไปถึงที่ที่มันมีคนอยู่กูไม่อยากเข้าไปใกล้
<laughs>
เราควรจะจอดเรือแล้วก็ขนของออก
กำแพงแปดดาวสุดยอด
นี่ปื้มตรงนี้ ถึงตรงนี้เราลงเลย เก็บของเลย
What people look at him they look at the food what the must go chic
เรือที่ตัวเรือจะทำอะไรแล้ว
He was such a lovely bed He will he like a holy healer
นี่เลย
who heal her son
ฮิว เพอร์ซัน ลาลามาพุทธ
Love of the medicine great
ลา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 
เอเวสแกตจัดเอล
ลาลา
กอด
ลาลาลา
มึงหายไปไหนวะ
วิ่งโอเวอร์โกไง
ไปเรื่อยละไปเรื่อยละไม่ตรงคีย์ละ
กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Overgrow
เพชรตรงนี้ก็ยังไม่เกิด
มาแล้วเลย เริ่มมึงจะรู้เพราะกูเปลี่ยนไปเยอะ
บ้า บาเรียด
ไรปะ
ระยะเวลาแค่
แค่
ที่มึงดูวันนั้นน่ะตอนนี้แกเป็นปราสาทใหญ่มากเลย
ช้ากันช้ากัน
ขายได้5 บาทขายทั้งหมด กดปุ่ม F
ขายใช่ไหมขายแล้วนะ
เออ
เอฟนะอ๋อ
โอ้ย
ได้ 30 บาท
ขั้นนั้นเลยหรือเพื่อน
กูได้105 บาทกูได้ 105 บาท
ใคร ของมึงเหรอ
เออของกูได้
อันนี้
ไอ้
105
แค่สองช่องแล้วเนี่ย
เป็นที่อะไรเนี่ย
เหี้ยพูดแม่งโคตรตลกไอ้เหี้ย
มันจะตายไอ้
เอา
เพชร4-5 บาท
จะ
เอา
เลยเหรอ
ตายอ่ะ
นี่ 30 บาท
อืม
เอากูอันนี้นะซ่อมก่อน
ไอ้พูดแม่งพูดอย่างตลกเลยไอ้เหี้ย
อะไรหรอ
ร้อย อุ้ยเสียไปไม่กี่บาทเอง
ไปนอนแล้วจาน
ถือนิดเดียว
อ่า
ฝากด้วยเจอกันพรุ่งนี้
หนึ่งเหรียญเงินนี่น่าจะประมาณ60 บาทปื้มหนึ่งเหรียญเงินนะ
64 บาท
กูได้หนึ่ง
64 บาท
ใช่เหรอ64 บาทเลยเหรอ
อืม มัน stack หนึ่งพอดีอ่ะ
ไอ้
แล้วเหรียญเงินเราทำให้มันเล็กลงขึ้นมาอีกได้ไหมเนี่ย
ช้ากันช้ากันเราลงไปไกล
อ่าก็64 เหรียญเงินก็หนึ่งเหรียญทอง
อ๋อ ไปบ้าน
เราก็จะเราอาจจะสามารถเพิ่ม offer ให้บ้านได้
เราจะได้ advantage มา
เออ นี่ไงแกะหนึ่งตัว
เฮ้ยนั่นอะใครวะ นั่นใครวะไอ้โอ๊กเหรอ
ฮะอยู่หลังมึงไงสัตว์
เอ้าแล้วนี่ใครอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเจอใครอีกเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะครับปะ
มันทำอะไรในบ้านจานอ่ะ
ไหน
เมื่อกี้เนี่ย
ไม่มี
กูเห็นเต็มเต็มตาเลยมันวิ่งเล่นเลย
ไอ แดงแดงใช่ไหมไอแดงแดงใช่ไหม
เออ
ละ
จานมึงมากับกูเดี๋ยวเราไปคุยกับจูล่ากัน
เจอแล้วเนี่ย
เฮียเอ้ยมึงเข้ามาโง่ๆอย่างนี้เลยเหรอ
มันเข้ามาทำไมอ่ะเออมันเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
เออมันเข้ามาหมดเลยไอ้เหี้ยไม่งั้นของโดนปล้นหรอก
มึงยอมได้เหรอเนี่ยจาน เราจะไป คุยอ่ะ
อืม ไปลองเชิงดูก่อน เรามีปัญหากับแดนเหนือแล้ว
อันนี้คืออันนี้ใช่ไหมเนี่ยอาจารย์มึงไม่ได้ทุบไว้ใช่ไหม
ห
ที่เป็นรูอะ
ึ
รูเนี่ย
ไม่ มันเจาะกันเป็นว่าเล่นอ่ะไอ้เหี้ย แล้วเวลาแม่งขุดต้นไม้ทำไมมันขุด
มา บุมมาลาบุมมาลารา
แพงใหญ่ขนาดนี้มันของใครวะ ไอ้เหี้ยนี่กำแพงที่กูข้ามมาตอนแรกนี่หว่า มันใหญ่จังเลยกำแพง
เนี่ยไอหัวแดงมันอยู่โอเวอร์โกแล้วเพื่อนตอนเนี้ยไอเอหน้าไอ
ปื้มอยู่ไหน
ตาแดงมันอยู่โอเวอร์โกแล้ว
มาแล้ว
กูเจอคน
เราคุยกับเขากัน
เจ้าเมืองของพวกท่านอยู่หรือเปล่า
อ่าเขาไม่อยู่
ข้าจะคุยกับเขาได้ตอนไหน
พวกมึงไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่
สักครู่นะสักครู่นะ
สักครู่ปึ๊บ
เดี๋ยวเขามาคุณอยู่ตรงนี้รอสักครู่ได้หรือเปล่า
ข้าจะรอ
มันไปบุกบ้านกูหรือเปล่าวะ
ใจเย็นจานดู map อยู่ดู
เออ
map ได้มันไม่มี
เออกูดูแบบอยู่ดูแบบอยู่
กู God Hand ไหนเฮียถ้ามันเห็น stream กู
เออ
โอ้สวัสดีครับไม่ทราบว่าสองท่านนี่คือใครกัน
คือกูจบ
ไอ้จาน
ข้ามาจากดินแดนฝั่งเหนือ
หืม
มึงไปไหน
อืม
พอดีว่าเพื่อนข้าโดน
ดูอยู่นี่ยังอยู่
คนบางคนบุกเข้าไป ในกำแพงของเขา
เออเดี๋ยวนะกำแพงตรงไหนเอ่ย
ข้างๆนี้เลยนะ
อ๋อข้างๆนี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับด้วยสัส
เดี๋ยวนะก็เลยมาหาข้าเพราะว่าสงสัยว่าเป็นคนบุกเข้าไปถูกหรือไม่
ใช่ครับ ข้าแค่อยากจะมาถามว่ารู้จักผู้ชายที่หัวสีแดงตาสีแดงหรือเปล่า
เรียก
พยาคงพยาโค
เดี๋ยวนะ คนเมืองข้าข้ารู้จักอยู่ถ้าเขาไปทำเขาเข้าไปเหรอ
เขาเข้ามา ต่อหน้าต่อตาเลย
วิ่งเล่น
เขาเข้าไปทำอะไรวะน่ะ
เขาทุบกำแพงเข้ามา
เข้ามาวิ่งเล่นเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดข้าเจอเขาเดี๋ยวข้าลองคุยกับเขาก่อนโอเคไหมข้าจะถามด้วยว่าเขาเข้าไปทำอะไร
พอดีว่า ข้าไม่อยากให้เกิดปัญหาวุ่นวายเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าทุบกำแพงเพื่อนข้าบ่อย
อืมอืมอืม อ่าได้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 
ถ้าอยากคุยกับเขาจริงๆค่อยทุบไป
ทุบบ่อย
ข้าโดนโซ้ยของไปเยอะแล้ว
โอเคโอเคข้าเข้าใจข้าเข้าใจข้าขอโทษจริงๆรอบนี้คนของข้าผิดเองอะ
<laughs>
ไม่เป็นไร
งั้นลาก่อน
อ่า
ขอให้เทพธิดา
เดี๋ยว
อาโดน
คุ้มครองนะ
ก่อนไปท่านรอแป๊บนึงนะ
เฮ้ยมันมีของเส้นไหว้ว่ะ
อ่านดู เฮ้ย
ไม่ไม่
โอ้ยอาหารหมด
ไม่
โอ้ยอาหารหมด มึงได้ยินไหม
เฮ้ยคนดีอยู่นะ
วิ่งไปเลย
ไอ้นี่แหละที่กูมาถามทางเหล็กมัน
ใช่เหรอ
ไอ้นี่เหรอนี่เหรอ
เออ
อาณาจักรมันสวยอยู่
เอออาณาจักรมันสวยมาก
วงมึงกลับบ้านแน่ไอสัตว์
แกะตัวนี้สวยเหมือนกันปื้ม ขอกลับบ้านได้ไหม
<laughs> ขอกลับบ้านได้ไหมอ่ะเล่นแก่ก่อน
แบบนี้อันนี้บ้านใครเนี่ยถ้าไม่ใช่บ้าน
เล่นแก่ก่อน
ถึงข้าจะมีไม่มากแต่ว่ารับนี่เป็นคำขอโทษแทนแล้วกันนะ
เฮ้ยปื้มมันคือสิ่ง
Enchanted Golden Apple
<laughs> มากไปพึ่ม มากไป
ขอบพระคุณมาก ขอรับไว้แต่โดยดีแล้วกัน
<laughs> อืมอืมอืมถ้ามีอะไรก็บอกข้าได้ข้าก็จะพยายามช่วยพวกท่านแหละอืม
ขอให้เทพธิดาคุ้มครองข้าไปละ
อืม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 ท่านพวกท่านก็เช่นกันนะเจอกัน
เชี่ยเอ้ยมันให้ Enchanted Golden Apple มาไอ้สัตว์ เฮ้ยสัตว์
พึ่มถ้ามันมาถล่มกูอะ
มันไม่ทำอะไรมึงหรอก
<coughs> ไม่มันอาจจะหลอกนะเว้ย
ไอเอ็นชาร์จเดน
เอา
มันจะเป็น
เดี๋ยวกูจะ
กูเนี่ยมันมีพิษนะ
เดี๋ยวกูประจำอยู่ที่นี่สัก2-3 วันแล้วกัน
มีพิษนะ
ดูก่อนว่ามันจะมีใครทำอะไรหรือเปล่า
ปื้ม